เราจะลากี้แล้วเขาบอกว่ากินหมาเราสุดยอดเราสุดยอดนะทำลากี้ขึ้นมาแกหมาลานิ่งกับคนสุดยอด
ช่วงมาดามดะรีวิว Mari adik, mari abang, kecil besar tua muda, mari semua kasih sayang. Be, marilah be, memang makan cabu malah. คาเนะโอเด้ง jaha. Tak kena pergi jauh dah be. Oh, lah ni jaha apa do. Lah ni สายประหยัดแกสายวาฮิชาบู kita ประหยัดนะ Kalau nak makan sedap sini yo เริ่มต้นที่เจ็ดบาทyo tujuh kok yo be. Oh, murah so tujuh kok potong yo ไม่ได้บวกเพิ่มนะ Kalau mek tujuh kok go ai go po tak dok บวกเพิ่มli sini tujuh kok เริ่มต้นหมูก็ kalau begamok ke tujuh kok kaki lah. Ada dengan mama, ada dengan sen pun cukup. Bol lepas kita mek rasa kita nak makan daging ke, kita kena jepuk kertas lepas tu tik daging ya tiga puluh sembilan kok ya daging murah mak he. Banyak tu oh kena makan daging kagak apa boleh น้ำซุปฟรีไม่บวกเพิ่มจ้า sini. Bol lepas kita hantar sudah ya ko celuk wi lah ni. Ada น้ำดำ ada หมาล่าน้ำใสหมาล่าน้ำข้น ikut nak makan. Ha tu. Sedap hak mana makan bek tu. Nah, jangan lupa nah. คาเนะโอเด้ง jaha. ชาบูหมาล่ากับเชื่อnak angkat sedap sungguh sini.
สำหรับวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาที่นี่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ อย่าลืมมากินก็มาดามดาก็คนละครึ่งอยู่แล้ว คนประหยัดอย่างเราปูต้องป้อมเลบลีไม่มีขั้นต่ำได้แล้วค่ะหมาล่าที่มาดามดักใฝ่ฝัน นี่เลยจ้าช่ำๆเนื้อแบบเออกินก่อนนี่น้ำจิ้มงานะคะ Sedap เธอเราจะลากี้แล้วเขาบอกว่ากินหมาเราสุดยอดเราสุดยอดนะทำลากี้ขึ้นมาแกหมาลานิ่งกับคนสุดยอดลาก็ลากี้ตักโน่รอจะแบบได้มาแกฟิวร่าเดี๋ยวฟิวแบบซิวจิ้มแบบนี้ Tak kena kita pakai ngibong, tak kena penuh jalan tu. Jahat pada kena jahat ning yo. สองอันนี้มาดามจะชอบน้ำจิ้มนี้นะมาดามจะชอบแบบน้ำจิ้มงาแบบนี้ไงแบบรู้สึกแบบมันฉ่ำมันมันละมุนนั่นมันแบบ อืม อร่อยมาก เออ อืมตักแบบลากินแล้วมึงอ้า อืม คือถ้าเกิดว่าชาเย็นอย่างเดียวนี้มันจะเป็นละมุนละมุนแบบ sedap แบบชาเย็นแบบซองแก่ชาเย็น sedap ไม่ซองแก่หรอกมันมันตรายแล้วน่ะปัจจุบันชาเย็นร้านนิยมแบบอัดแดบพอวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นยกขึ้นมาแกชีสนะต้องกินชงกินชีสนะปัจจุบันชาเย็นบวกกับชีสมันจะมีรสชาติเค็มนิดๆแล้วก็แบบเค็มนิดแล้วก็หวานแล้วก็แบบละมุนชีสนะแบบว่า มันก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งพอชาเย็นกับชีสมาผสมกัน มันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งไง Kalu bek ore tuo saye saja kalu baru sikit make cheese tek. Ah, besok keno nok mari make ชาบูหม่าล่ายะหา mari nah, duk dekat betul lah dengan Seven baru buka. Buka nah, nah hari katok วันอาทิตย์ Hari Ahad so katok nah. Lepas tu buka pukul dua belas petang sampai ke pukul sembilan tengoh male. สามทุ่มครึ่ง อย่าลืมนะคะ เลิกเรียนก็มากินนะคะ